ข้อดีก็คือเฮามีความสุขแม่นบ่ล่ะ ความสุขในสิ่งที่เฮาทำนะครับผม แล้วก็เฮาได้อยู่ใกล้บ้าน อยู่กับลูกกับเต้า อยู่กับพ่อกับแม่นะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับผม หนึ่งเฮาก็มีเงิน มีเงินใช้รายวันนะพี่ มีเงินใช้รายวันว่า มื้อนี้เฮาสิได้อยู่ 200 300 เฮาก็ได้นะครับผม ค่าน้ำค่าไฟนะครับผม คือเฮาบ่ต้องได้ไปซื้อเพิ่น เฮามีแต่ขายให้เพิ่นนะครับผม แต่ผู้เพิ่นบ่ได้ซื้อเฮา เพิ่นขอเฮาได้บ่ ก็ได้อยู่ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม ขอกัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ น้าหมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ มื้อนี้น้าหมีพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผสมผสานเล็กๆนะครับ อยู่ที่บ้านหนองประเสริฐ ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสวนของคุณพี่ธนิก โพธิวงศ์นะครับ หรือว่าไอ้หนุ่มนะครับ สิพาพี่น้องไปเว้าไปจา ไปขอรายละเอียดนะครับ ไอ้หนุ่มครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวนเฮาเป็นสวนจั่งใดครับอ้าย
นี่เป็นสวนผสมผสานครับผม ก็มีหลายหลายอย่างที่ปลูกนะครับผม เป็นสวนเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เฮาผสมผสานก็มีพวกแตงกวา เป็นบวบนะครับผม แล้วเป็นข้าวโพดนะครับผม เฮาปลูกเพื่อไว้กินหรือเพื่อไว้ขายนะครับผม เพื่อให้ชาวบ้าน
โอ้ คันปานนี้ เพิ่นมาดูแล ปานนี้ก็ต้องขายแล้วล่ะอ้ายผมว่า
<laughs> ครับผม ก็ขายก็ได้ครับ ถ้ามีคนซื้อนะครับผม
ครับผม เฮาเริ่มต้นเฮ็ดสวนนี่ได้โดนปานใดแล้วครับ
อันนี้ก็เฮ็ดมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับผม รุ่นตารุ่นยายนะครับ ก็เป็น 10 กว่าปีแล้วล่ะครับ แต่ผมก็เพิ่งมาสานต่อนะครับ เพิ่งมาทำนะครับผม ก็มาดูแลซอยเพิ่นไปนะครับ
อยู่ในบริเวณนี้ ตรงนี้มีหยังเนี่ยครับอ้าย
ในสวนนี่บ่ครับ
ครับผม
สวนนี่ก็คือหลักๆก็คือบวบนะครับผม เป็นบวบค้างนะครับผม บวบค้างนี่ปลูกกะเข้าเดือนนะครับผม เดือนกว่าๆก็เป็นหมากแล้วนะครับผม
โอ้ อันนี้ก็แม่นบวบบ่อ้ายนี่
ครับผม อันนี้บวบนะครับผม เขากำลังเป็นลูกนะครับผม อันนี้คือเขาสามารถเก็บขายได้นะครับผม เก็บขายได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นราคาแน่นะครับผม
ก็โอ้ บวบนี่เพิ่นสิโดนปานใดจั่งสิได้ผลผลิตเพิ่นเนาะ
ก็ประมาณเดือน เดือนครึ่งนะครับผม
เอ้า บ่โดนตัวนี้ครับ
บ่โดนครับ ส่ำกันกับแตงครับผม ส่ำๆกันกับแตง
บัดนี้กล้วยที่เห็นนี่
อันนี้
เป็นกล้วยแนวใดครับ
กล้วยน้ำว้าครับผม กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่แม่นบ่
ครับผม กล้วยน้ำว้าที่หวีขายนำตลาดหวีละ 10 บาท 20 บาทนี่แหละครับ
โอ้ อันนี้ก็หัวตะลง
ครับผม เพิ่งปลูกบางแล้งนี่ครับ เพิ่งปลูกครับผม ปลูกบางแล้งนี่ บางหน้าฝนนี่ครับ
อันนี้ก็เป็นแปลงผัก
อันนี้หอมครับ หอม หอมแบงนะครับผม หอมแบง
หอมแบง
ครับผม
เบิ่งนะครับบริเวณ
ครับผม
ก็ใช้เวลาว่างนะครับเพราะว่าทางนี้ก็เป็นโรงสีหน่อยนุ่มเนาะ
ครับผมมันเป็นโรงสีครับของผู้เฒ่านะครับ
ครับ
ของตาของยายครับผม
พากันมาเรียนอยู่โรงสี เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศที่ดี
ครับผม
นะครับตัวเล็กตัวน้อยก็พากันเรียนอยู่นี่ละ
ครับผมต่าง มาอยู่กับความสงบนะครับผม
ถือว่าพักผ่อนหนีโควิดหน่อยเนาะ
นี่โควิดครับ
โอ้ยอันตรายอะไรพี่น้องเอ้ยไปทางไหนมาทางไหนซุมื้อนี้
อยู่ตามหัวตามสวน <laughs> ครับผม
นะครับ
ก็ปลูก
บวบเหลี่ยมบ่ครับผู้จังใดก่อ
บวบหอมเนี่ยครับผม
บวบหอม
ครับบวบหอม บวบบ้านบวบหอมเฮานี่แหละครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องครับทั้งเทิงนี่สิเป็นตะไคร่
อันนี้ ตะข่ายแตงครับผมที่เฮาปลูกแตงแล้วเฮาเอามาคือมันขาดนะครับ มันชำรุดเฮาเอามาเฮ็ดเป็นข้างมันครับผม
โอ
ข้างบวบ้ นะครับผม
เบิ่งครับพี่น้องครับทางนี้ก็ซักค้างไว้ระบบน้ำนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับ
ครับผม ระบบน้ำนี่ต่อสปริงเกอร์ครับผมแต่เฮาใส่เครื่องสูบน้ำครับผม เครื่องสูบน้ำขึ้นมาครับผม ใส่อยู่สระนะครับหรือว่าบาดาลก็มีครับผม
โอ้ อันนี้เป็น พริก
ครับพริกครับผมอันนี้พันธุ์พริกพริกฮอตครับผม นี่ก็พริกฮอตนะครับผม
เฮาก็สิลงในบริเวณนี้ล่ะ
ครับผมนี่ปลูกไว้เลยครับผมนี่ ครับผม
โอ้นี่หัวตะลงนะครับพี่น้องครับ
ครับผมพูดแล้วครับประมาณสัก ปีใหม่พูดแล้วครับ
โอ้เป็นสวนน้อยๆ
ครับผมสวนผสมครับผมผสมผสาน
สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้องครับ
ผม
ก็มีไม้ไผ่ มาเฮ็ดข้าง นะฮะแล้วก็ นี่ครับเพิ่นก็สิเลื่อยขึ้น โอ้ยหนุ่มครับอีกจักหน่อยนี่สิบ่เป็นห่มหมุนบ่ในนี่แหม
กะ บวบนี่เขาอยู่ได้เป็นปีพูดแล้วครับ
โอ้นี่บริเวณนี้ก็สิห่มได้นี่เนาะ
ครับมันก็คุ้มไปหมดเลยครับนี่เขาเพิ่งโตครับผมเพิ่งเก็บขายได้ 2-3 ครั้งเองครับ
อุ้ยนี่ได้เก็บขายแล้ว
ครับผม อีก2 มื้อครับ
เอาคือส่งน้อยๆหนึ่งครับเพิ่นหน่วยซ้ำใดครับยังเพิ่นได้ขายนี่ครับ
นู่นแหละครับ นู่นอยู่ฝั่งนั้นครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งกันนะครับบริเวณ ได้ก้มนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดข้างไว้
ได้ก้มแน่ครับ เพราะว่าผู้เฒ่ามันเฮ็ด
โอ้
ก็
โอ้ยอีพ่อเราเฮ็ดใส่ความสูงเจ้าของบ่ไงหนุ่ม
ซอย แม่นเพราะว่าเราผู้เฒ่าได้หลังกล้อง
<laughs>
<laughs> นี่แตงครับอันนี้แตง แตงนี้27 วันครับผม27 วัน
เป็นแตงแนวใด
ก็คือ แตงพันธุ์กลางครับผมแตงกัวเฮานี่แหละแตงข้างเฮานี่แหละ
โอ้กินกับปนกับแก้วเนี่ย
ครับผมแต่เป็นพันธุ์เล็กครับผม ขนาดเล็กนะครับผม นี่ขนาดนี้ครับผม ครับผม
โอ้แตงน้อยๆที่เขาเจ้ากินกับน้ำพริกกะปิตัวนี้
ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ราคาก็ กิโลละ18 บาทครับ
โอ้เขาก็ได้ขายเรื่อยๆ
ก็ได้ครับ2 วันเก็บครั้งหนึ่งครับ
ปาดโธ่พี่น้องครับสวนบ่ใหญ่เด้ครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นระบบนะครับผม
ครับผมอันก็ถั่วครับผมนั่นถั่วครับถั่วฝักยาวครับผม
อยากให้พี่น้อง ฟังพุ่นก็เป็นทั่ว
ครับผมถั่วฝักยาวนะครับผม
ทางนั้นเลื่อยข้าง
ครับตรงนั้นกำลังลงหมึกแตงครับนั่นก็ลงแตงครับ
โอ้เห็นคุ้มพลาสติกไว้นั่นบ่ครับแม่นบ่
ครับผมลงแตงครับ แตงข้างเฮานี่แหละครับ ก็จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับผม
วันนี้ไอ้หนุ่มครับให้ถามเนี่ยแนวคิดว่ามาเฮ็ดสวนผสมผสานแบบนี้พากันคิดจังใดจังใดมาเฮ็ดแบบนี้ครับ
คือมันเป็น ผู้เฒ่าพาเฮ็ดครับผมคือรุ่นพ่อรุ่นแม่พาเฮ็ดมาแต่เพิ่นเป็นหนุ่มจนกว่ามาถึงลูกถึงหลานนะครับคือเป็นการสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อของแม่นะครับผมคือเขาอาจจะทำให้ขายทำให้กินนะครับผมมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อลูกต่อหลานนะครับผมหรือต่อชุมชนนะครับผมปลอดสารพิษนำนะครับ
โอ้ แสดงว่าเฮาที่แน่ๆคือเฮามีกิน
ครับผม
เหลือจากกินเฮาก็จังค่อยเรื่องขายนั่นเฮาจังว่ากันอีกเทื่อนึง
ครับ
โอ้เข้าท่าเด้อพี่น้องครับ
<laughs> นี่ก็แตงนะครับนี่ก็แตงปลูกนี่แหละครับพันธุ์นี่แหละครับ แตงครับผม
เอาซุมนี้บ่ต้องขึ้นข้างบ่ครับคือจังได
ขึ้นครับเดี๋ยวก็มาสักแบบนี้แหละครับ
โอ้สักไก่เพิ่นขึ้นไปนำกันกับซุมนี้
ครับผมเขามาแบบนี้แหละครับ
ซ้ำใดก็ครับอันนี้แม่ผลผลิต
บวบนี่บ่ครับ นี่มือเก็บมืออื่นครับมืออื่นเก็บแล้วครับนี่ เก็บแล้ว สองวันเก็บครั้งหนึ่งครับ
เอาแสดงว่า เพิ่นบ่ต้องถ่ายมันหน่วยใหญ่ตัวนี้ครับแม่นบ่
บัวครับมันใหญ่แล้วก็บ่หวานเนาะ บ่แซ่บนะครับ
โอ
มัน้ลูกแค่นี้แหละครับ ลูกแค่นี้แหละ
ผมว่าพอดีลวกได้อ้ายนี่
ครับผมก็เฮาก็ขายยึดตามตลาดเพิ่นก็ขายสามลูก10 บาทครับผม สามลูก10 บาทหรือสี่ลูก10 บาทแล้วแต่ขนาดครับผม
พอได้ป่นได้แก้วเนาะ
ครับ
ระบบน้ำก็วางสปริงเกอร์ไว้ทั่วเลย
ครับติดสติงเกอร์ครับผมเพราะว่ามันจะได้สะดวกสบาย
แล้วบัดนี้เฮาให้น้ำเพิ่นจังไดครับ
ก็คือเช้าแลงครับ
โอ้ให้เช้าแลงเลย
เช้าแลงครับแต่เช้าเลยตี 5 6 โมงครับผมเข้ามาเลยถ้าฝนตกเขาก็บ่ต้องให้
โอ
ครับผมแต่ว่า
้
เขาให้แบบนี้คือมันหนาแล้งครับเขาต้องให้เช้าแลงเช้าแลงครับผม
เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า บ่ต้องใหญ่โอ้ส่ำนี้นี่คันเฮ็ดเอาดีๆนี่ก็โอ้เก็บบ่ไหวคือกันล่ะครับแม่นบ่
บ่ไหวครับมันเป็นหมุนเวียนครับเพราะว่าเนื้อที่เขาก็ได้อยู่ครับผม4 ไร่ครับผม เฮ็ดบ่ทันหมดแล้วครับ
ผัก หอมผักกาดอิหยังก็ปลูกลงไป
<laughs>
จักหน่อยกล้วยก็สิใหญ่
ครับกล้วยกับปีนานะครับจักหน่อยหน่อยครับแล้งนี่ละ
เรื่องนี้ก็เอาแล้วมันสิเริ่มแล้วครับนี่
แม่นครับ
ไปหนุ่มมาเบิ่งแตงทางนี้ครับมา โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องครับเบิ่ง บัดนี้ข้าง เฮาเฮ็ดจังไดครับเฮ็ดข้างมันบาด
ข้างนี้คือเขาก็ ไม้ไผ่ครับผมไม้ไผ่หรือไม้ไผ่ไม้เกษตรก็ได้ครับผมเขาก็มา สักลักนะครับผมขนาด 2 เมตร 3 เมตรครับผมเขาก็ซักซักซักไปแล้วก็เขาก็ขึงด้วย เชือก ไนลอนเขียวนะครับผม หรือลวดนะครับผม ลวดก็ได้
เอาแล้วบัดซุมละแขนงน้อยๆ มันอีหยังครับ ไม้อีหยังนะ
อันนี้ไม้เกษตรครับผม ผักกระถินบ้านเฮานี่แหละครับ
เอาจังได๋คือได้มาหลายคักแต่บ้านนี้
ก็ไปตัดเอาในสวนนะครับ ในป่าครับผม ป่าสาธารณะครับผม เฮาตัดมา คือเฮาเฮ็ดแทนตาข่ายนะครับผม เฮ็ดแทนตาข่าย
โอ้ ใส่แทนตาข่าย
ครับผม ใส่แทนตาข่ายครับ แบบประหยัดนะครับผม ใส่แบบประหยัด
การปลูกแตงแนวนี้บัดนี้ เฮามีการเตรียมการจังไดครับ เว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยครับผม
เตรียมดินก็คือเฮาก็ไถนะครับผม ไถดิน ไถถิ่มไว้นะครับผม ไถตากแดดไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือถ้าเฮาฟ้าว เฮาก็ไถมื้อนี้ก็คาดมื้อนี้ยกร่องไว้เลยครับ ยกร่อง
แตงแนวนี้ต้องยกร่อง
ครับผม ยกร่องแล้วก็โรยขี้ไก่ครับผม โรยมูลสัตว์มูลไก่นะครับผม ใส่ร่องเขาเลยนะครับผม เฮาสิคลุมผ้าก็ได้ คลุมผ้ายางแบบนั้นก็ได้ หรือบ่คลุมก็ได้ แล้วแต่ครับผม ว่าแต่มันบ่มีหญ้าหลาย เฮาเอาหญ้าได้นะครับผม
โอ้ ซุมเพิ่นคลุมไว้นี่คือว่าป้องกันหญ้า
ครับ บ่ให้หญ้ามันเกิดหลายนะครับผม ให้มันเกิดเฉพาะร่องกลาง เฮาก็ไถได้นะครับผม
โอ้ แต่อันนี้ก็บ่มีเด้ล่ะอ้ายนี่
ครับผม อันนี้เฮาก็คือเสียครับผม ดายทุกมื้อครับ 2-3 มื้อมาดายเทื่อนึงนะครับผม ใส่จอบใส่เสียมมาดายออก
บาดนี้แตงแนวนี้ เพิ่นมีแนวมากินมานั่นซอยเฮาบ่
ก็คือเฮาก็มี ถ้าถามว่าฆ่าใส่ยาบ่ก็ใส่อยู่นะครับผม ก็คือใส่กันแมลงครับผม กันแมลง กันมดนี่แหละ กันว่ามัน ถ้ามดมาเจาะมันหยังมันก็สิเป็นกูดเป็นหยังดอกมันนะครับ ลูกมันก็สิบ่งาม
ก็ต้องมีแน่
ครับ ก็ 3 มื้อฉีดครั้งหนึ่งซี้นะครับ
โอ้
ฉีดตอนแลงนี่แหละครับผม ถ้าเฮาว่างก็ตอนเช้าก็ฉีดได้ครับผม
เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย แต่อ่อนซ้อนหลาย
ครับผม
นะครับ เฮาปลูกเองกินเอง
ครับผม
เหลือนั่นถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮาอยากได้ <coughs> ไปอยู่ไปกิน เฮาก็แบ่ง
ครับผม
ให้พี่น้องเบิ่งหน่วยจักหน่อยนะครับ กำลัง
เก็บแล้วเด้มื้อวาน
โอ้ มื้อวานก็เก็บแล้ว
ครับ มื้ออื่นค่อยเก็บอีก
โอ้ รุ่นนี้เป็นรุ่นน้อยวะติครับ
ครับ พันธุ์เล็กครับผม พันธุ์เล็ก ซิมเบิ่งให้แม่อ้าย ซิมเบิ่งได้ กัดกินโลด หวานจุ้ยๆ
โอ้ ส่ำนี้พอกินเลย
ครับ พอดีกินกับป่นกับแจ่วเฮานี่แหละ
กับป่นกับแจ่วไหม
ครับผม มื้ออื่นก็เก็บง่าย มันก็สิลูกใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อย
คุยลาบขึ้นจักหน่อย โอ้ย บ่หาแต่ฝานดอกรุ่นนี้เนาะครับ แม่นบ่
<laughs> บ่ต้องฝานแล้ว มันเปลือกบางครับ มันอ่อน
โปะใส่ไผใส่มันโลด
ครับผม
สายยางสายน้ำนะครับ ระบบน้ำ เว้าเรื่องประสบการณ์นี่คือสิบ่ต้องห่วงเนาะครับ เพราะว่าพี่น้องทางเฮานี่ ส่วนมากล่ะก็เฮ็ดสวนน้อยเนาะ
ครับ ส่วนมากเฮ็ดสวนครับผม ทุกคนก็เฮ็ดครับผม ขึ้นไปแถวทางโคกลาดแฮ่งหลายครับ จากสวนหอมนะครับ หลักๆ หอม
แต่สวนทางนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดส่งตลาดเมืองทอง
ครับ กับเมืองทองแน่ ตลาดสดโนนสูงแน่ครับผม หรือพ่อค้าแม่ค้ามารับอยู่สวนเลยครับผม
โอ้ ไป พาพี่น้องย่างลงไปเบิ่ง โอ้ย ให้บูทางนี้ก่อนเถอะไอ้นี่แหม
ฮะ
โอ้ เบิ่งกันน่ะ มันคือแต่อ่อนซ้อนเด้ มันหยังคือยังเต็มคูสาอยู่แถวเนี้ย
เป็ดครับ เป็ด เป็ดบ้านเฮานี่แหละ
โอ้ เลี้ยงหลายเลยนี่ครับ
ครับผม ปีใหม่ก็ ได้ลาบแล้วครับ แต่ว่าคืออยากเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ <laughs> ขยายต่อครับ
โอ้
เป็ดมันเป็น
เขาเอิ้นเป็ดหยังน้อยนี่
เป็ดเทศ เป็ดเทศ เป็ดบ้านครับผม
เป็ดเนื้อ
เป็ดพันธุ์เนื้อ เป็ดปักกิ่งครับผม ปักกิ่งซุ้มขาวๆตัวใหญ่ครับ
บัดนี้สาซุมนี้เฮาได้ลงปลาไว้
กับปลาดุกครับ
ปลาดุก โอ้ ก็เลี้ยงอยู่
ครับ ปลาดุกรัสเซียครับ บ้านเฮานี่แหละ ปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกอุย แล้วก็ปลาช่อน ปลาค่อนี่นะครับ
โอ้ เป็นตาปลาแก่นแน่นี่แหม
ครับผม
จอกแหน เฮาได้เอาน้ำจากนี่ขึ้นไปใส่ในสวนบ่ครับ
ก็ใส่ครับ อยู่บ่อนั่นครับ ใส่บ่อนั่นครับผม หน้าแล้งมันก็สิมีนี่บาดาลครับ เจาะไว้อยู่ครับ
อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์
ครับผม เปิดไฟแมงครับ มาแลงให้
แมงลงกับเป็ดก็กินแหน่
ครับผม
ปลากินน้ำ
ครับ
โอ้ มาเบิ่งข้างหลังเป็นตาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> ทางหน้าที่แรกเห็นแต่สวนนะครับ พอลงมาทางหลังก็สิมี โอ้ย แม่นปลาหยังนี่ยุบยับยุบยับอยู่นี่ครับ
ปลาอันตะเพียนครับ ปลาตะเพียนกับปลาสลิดครับ กับปลาธรรมชาติ ปลาซิว
เอ้า แล้วบัดนี้เป็นหยังเฮาคือจั่งบ่ได้ขุดเป็นสาเดียวโลดครับ เป็นหยังคือจั่งเฮ็ดเป็นบ่อนั่นบ่อนี่
มันเหมือนกับว่าเฮาแยกปลานะครับผม แยกปลา บ่อนี่เป็นปลาตะเพียน บ่อนี่เป็นปลานิลนะครับผม
โอ้
ข้างบนก็เป็นปลาดุก ปลาช่อนจังซี้นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้กั้นว่าเขาสิมาหากันบ่ ก็แล้วแต่ธรรมชาตินะครับผม
โอ้ ผู้เพิ่นขี้ดื้อ ผู้เพิ่นบืนก็แล้วแต่เพิ่น
ครับผม
เอาแม่นล่ะครับพี่น้องครับ คันขุดในลักษณะนี้เฮาสามารถแยกประเภทของปลา
ครับ
กินพืชไว้หม่องหนึ่ง กินเนื้อไว้หม่องหนึ่ง
ครับ แต่เวลาเฮาจับก็จับง่ายครับผม เฮาจับง่าย บ่อมันเล็กเฮาก็ลงง่ายครับผม
แต่ละบ่อนี่สิกว้างลึกจั่งใดเนาะ ลึกบ่อ้ายนี่
บ่อนี่ลึกครับผม กลุ่มนี้ลึกอยู่ครับ ลึก
ประมาณ
4 เมตรครับ
ป๊าด
แต่ว่ามันก็ดินก็ถลายลงก็เหลือบาง 2 เมตรแล้วครับ
ป๊าด ขุดทีแรก 4 เมตร
ครับผม แต่พวกนั้นบ่ลึกครับ มันเป็นนั่นนาเก่าครับผม
โอ้ ถัดกันไปพุ้นเป็นนาเก่า
มันเป็นนาเก่า เป็นไฮ่นานะครับ ก็แค่ขวดขึ้นมาซื่อครับ เอาแมคโครกวาดขึ้นมาซื่อ ครับผม ก็บ่ได้ลึกหยัง เพียงหน้าแข้งนะครับ เพียงหน้าหัวเข่าเฮานี่แหละ เมตรเดียวนะครับ แต่ว่าน้ำเขาจะมีตลอด เพราะว่ามันอยู่ใต้เขื่อน
โอ้ มีเขื่อนอยู่ทางเทิง
ครับ นั่นคือเขื่อนครับผม
เพิ่นมีหม่องปล่อยน้ำลงมาให้เฮาไว้
ก็นี่นะครับ คลองชลประทานนะครับนี่
โอ้ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้อยู่
เนี่ยครับ คลองชลประทาน ประตูน้ำครับ
โอ้ ฝั่งนั้นก็เป็นถนน
ครับ ถนนรอบบ้านครับ สอดอุดรหมดแล้วครับ
โอ้ ทำเลเพิ่นดีนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นถั่วแนวใด
ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาว พันธุ์
แต่ว่าเพิ่นคือทรงน้อยอยู่แท้ คือจั่งใด
ครับผม พันธุ์น้ำพองครับผม
ลำน้ำพอง
ครับผม พันธุ์น้ำพอง
โอ้มีสุอย่างสุแนว
<laughs> มันบ่งามหรอกครับมันเหมือนรอดตายเมื่อกี้นี้
ปัญหาของเพิ่นคือหยังครับปลูกถั่วแนวนี้
ปัญหาก็คือใบหยิกใบงอใบเหลืองนี่แหละครับตั้งแต่เป็นโรค โควิดมาแหละครับ
โอ้
<laughs>
มันบ่ได้เป็นตะคนติสันโควิดเป็นฮอดถั่วพุ่นติ
แม่นคิดว่าจั่งซั้นครับ <laughs> คิดว่าจั่งซั้น
โอ้มีส่วนมีส่วนพี่น้อง
<laughs> ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ยังเป็นอยู่นี่ครับใบเหลือง
ได้เก็บกินแน่บ่บัดนี้
ก็เก็บกินนะครับกินแหน่ขายแหน่นะครับ เรากินบ่ทันเราก็ขาย ครับผมขายไปขายน้ำมันเท่าละกำละ5 บาท10 บาทครับ
บัดนี้การเฮ็ดสวนแบบนี้อ้ายว่าข้อดีของมันคือหยังครับการที่เฮาได้มาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่จังซี่
ข้อดีก็คือเรา มี ความสุขแม่นบ่ล่ะความสุขในสิ่งที่เราทำนะครับผมแล้วก็เราได้อยู่ใกล้บ้านอยู่กับลูกกับเต้าอยู่กับพ่อกับแม่นะครับอยู่กับครอบครัวนะครับผม หนึ่งเราก็มีเงินใช้รายวันน่ะพี่ มีเงินใช้รายวันว่ามื้อนี้เราสิได้อยู่200 300เราก็ได้ครับผมค่าน้ำค่าไฟนะครับผมคือเราบ่ต้องได้ ไปซื้อเพิ่นเรามีแต่ขายให้เพิ่นนะครับผมแต่ผู้เพิ่นบ่ได้ซื้อเราเพิ่นขอเราได้บ่ก็ได้อยู่ครับเล็กๆน้อยๆครับผมขอกันได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปัน
ครับผม
ที่เนี่ยอันดับแรกเขามีอยู่มีกินละ
ครับ ก็
นะครับ
ถือว่าเบี้ยพริกจั่งซี้ผู้ใดบ่มีขอไปปลูกแหน่นี่เบี้ยสองเบี้ยต้นสองต้นได้ครับผมบ่เป็นหยังแบ่งปันกันไปครับผม
อยากได้หลายขอซื้อเนี่ยว่าซั่น
ครับ
ก็มีแบ่ง
ครับ
อ้าวเข้าท่านะครับพี่น้องครับ
<laughs>
ไปพิจารณานะครับผมยิ่งในภาวะโควิดจังซี่
ครับ
ไปไสมาไสก็บ่ได้น้อยเนาะ
ครับอยู่บ้านนอกเราบ่อดตายครับ
แม่นนะครับ
<laughs>
คันบ่ขี้คร้าน
ถ้าบ่คร้าน แม่น
คันคร้านนี่อย่าว่าแต่อยู่บ้านเฮา
ตายยังเขียด <laughs>
<laughs> อยู่ไสก็บ่ยั่งน้อยเนาะ
ครับ
พี่น้องครับมาถึงช่วงท้ายของรายการขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมโดยดีมาตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวี พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปพ้อกันแทบเป็นแน่นอนมีสิไปทางไหนมาทางใดติดตามกันไว้สิบ่ได้พลาด นะครับช่วงท้ายกันแล้วไอ้หนุ่มครับฝากกับพี่กับน้องเฮาแน่
ครับผม
การเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนมันดีจังใดเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแน่ครับผม
ก็การเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับเนาะข้อดีก็คือเรามีกินครับผมมีกินมีใช้นะครับผม มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมถ้าเราขยันนะครับผมก็ฝากให้ น้องๆนะครับผมหรือพี่ๆหรือลุงป้าน้าอาทุกคนครับผมที่สนใจเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะครับผมหรือเกษตรที่เรามีความรู้อยู่แล้วพ่อแม่เราพาเฮ็ดนะครับเรามาทำเกษตรผสมผสานนะครับอาจจะเป็นปลูกถั่วปลูกแตงปลูกข้าวโพดเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับผมถึงเราจะไม่มีที่เป็นของตัวเองแต่เราสามารถ ไปเช่าเพิ่นเฮ็ดได้ครับผมหรือของหลวงเพิ่นก็มีให้นะครับผมให้เรา เฮ็ดเพื่อสุขภาพเราเองเพื่อตัวเราเองนะครับผมแล้วมันจะดีนะครับผมอันนี้ก็ขอฝากนะครับอยู่บ้านหนองประเสริฐครับผมตำบลทับกุงหมู่10นะครับผม หรือติดต่อ ที่บ้านหนองประเสริฐเลยนะครับบ้านพ่อบุญหลายครับผมพ่อบุญหลายสุนทรสนิทนะครับผม
อยากได้ถั่วอยากได้ผลิตภัณฑ์อยากได้แตง ก็มาติดต่อได้ที่บ้านพ่อบุญหลาย
ครับผม
บ้านหนองประเสริฐตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรเฮา
ครับผม
นะครับสำหรับมื้อนี้เวลาหมดเวลาครับพี่น้องขอบคุณกันหลายๆกันแล้วกันนะครับ น้าหมีกับไอ้หนุ่มนะครับศิลาพี่น้องไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ไอ้หนุ่มสวัสดีครับ
ครับ